ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านสิบนะคะสิบคำจากคุณผู้ชมทางบ้านกันนิดนึงท่านแรกนะคะจากคุณฝ้ายมาเนียค่ะ
ครับผมไม่มีใครสมบูรณ์แบบและทำให้ทุกคนถูกใจได้ทั้งหมด ขอให้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ต่อไป ขอให้มีความสุขเสมอ อยากทำอะไรก็ทำได้เต็มที่ <coughs> เรารักอ่ารักที่ไบเบิลเป็น รักที่ไบเบิลคือไบเบิลในแบบนี้จะคอย
ไบเบิลคือไบเบิล ค่ะ
support เสมอขอบคุณที่เติบโตมาอย่างดีนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฝ้ายมาเนี่ยค่ะ และอ่ะคนที่สองนะคะคุณน้องยุ้ย ที เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ครับผมขอบคุณที่เป็นพระจันทร์ที่สว่างที่สุด และเราจะเป็นดวงดาวเล็กๆช่วยส่องแสงให้ไบเบิลเช่นกัน
อืมอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้องยุ้ยด้วยค่ะ เพื่ออ่ะใครดูอยู่บ้างไหมคะสิบสิบท่านนี้ที่เกิดที่ที่ส่งข้อความมาถ้าเกิดฟังอยู่ก็พิมพ์มาเสริมได้นะคะในคอมเมนต์นะคะอ่ะ
ครับผมอย่าลืมใช้แฮชแท็กครับผม
อุ้ยถ้วยอุ้ยขายของให้ด้วยเก๋
ไลฟ์นี้ไบเบิลใช้แป้งชูแล้วก็ shuuemuraxBible ครับผม
โอเคแล้วก็อย่าลืมกดแป้งน้องไบเบิลกันด้วยอ่ะคุณคนที่สามนะคะคุณ I love everyone of me ค่ะ
อันนี้คือเคยไหม
เคยไหม
เคยไหมที่ดูซีรีส์หรือหนังแล้วรู้สึก
เอ็นดู
อยากเป็นหนึ่งในตัวแสดงนั้นและเพราะอะไรครับอ่าเคย จริงๆบ่อยครับผมมีหลายเรื่องที่บอกว่าเราเราเคยจินตนาการว่าบอกเออถ้าเราได้เล่นอ่าในเรื่องนั้นมันจะสนุกแบบไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหนังแอคชั่นนะครับเพราะว่าเป็น <laughs> เป็นเด็กผู้ชายเนาะ
อืมอืมอืม
อ๋อเห็นแอคชั่นแล้วบอกโอ้มันเท่อะไรอยากแบบอยากมีคิวบูหรือว่าอยากมีซีนแอคชั่นแบบนั้นบ้างอะไรอยากอยากถ่ายแนวนั้นบ้าง ส่วนใหญ่ใจลึกๆก็อยากจะเป็นแบบจอห์นวิกครับผม
วูจอห์นวิกว้าวหวังว่าสักวันจะได้เห็นบทบาทนั้นของน้องไบเบิลนะคะ
ใช่ครับ ครับผมเหมือนกันครับ
โอเคอ่ะขอขอบคุณคุณ I love everyone of me ค่ะ และคำถามและคำจากทางบ้านท่านที่สี่คุณแม่ชอยค่ะ
จากการที่เปลี่ยนจากคนธรรมดามาเป็นนักแสดงที่มีอะไรที่เปลี่ยนอ่าเป็นนักแสดงมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมแล้วชอบการเป็นนักแสดงมากแค่ไหนจ๊ะ
อ่า อืม
ครับผมตอนนี้จริงๆผมรู้สึกว่ายังเป็นคนธรรมดาอยู่นะครับเป็นคนธรรมดาที่ ที่
ที่ไม่ธรรมดาเสียงจากแฟนคลับ
<laughs> อ๋อครับ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับผมอ่า บอกว่าทุกจริงๆทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็น แบบว่าการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยคือคือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับผม
อืม
อ่าแล้ว ชอบการเป็นนักแสดงมากแค่ไหนก็คือชอบมากผมผมเป็นคนที่ เวลาเข้าไปที่เซตเนี่ยครับรู้สึกว่ามันมันตื่นเต้นมันได้เจออะไรใหม่ๆตลอดครับ อ่าผมชอบการที่ได้มาเป็นนักแสดงเราก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยครับผมที่ได้โอกาสมาอยู่ตรงนี้ครับผม
ขอขยี้ต่อนิดนึงจากคำถามนี้เขาบอกว่าจากวันที่เป็นคนธรรมดาเปลี่ยนเป็นนักแสดงมีอะไรเปลี่ยนไหมเรียกได้ว่าจากวันที่เราเป็นใครคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักจนวันนี้มาเป็นคนที่โด่งดังแล้วมีแฟนคลับรักมากขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
รู้สึกมีความรู้สึกอย่างไรตรงนี้ที่อยากจะบอกกับแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนและรักน้องมากขนาดนี้
คืออาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ I I never thought that this would happen you know like uh, when I went to cast that day, I just was thinking in my mind that this was a good opportunity, and um, you know what I realized is that you can't make people fall in love with you. You can't make people you know like who you are. You just be yourself, and um, I'm so happy that you know there's this many people who love and support me, and I just want to thank you all you know for doing so. And I just feel like, you know, I still feel like I don't deserve it, but I'm gonna try to be somebody who who does deserve all this love and support, and, and you know, thank you again. ไม่รู้แปลออกเปล่า
ได้ค่ะ พี่แปลได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวฝากมีแบบว่าซับในในในเทรนหน่อยนะอ่ะโอเคคำถามที่ ห้า จากทางบ้านจากคุณโมจิเป็นภาษาอังกฤษค่ะ น้องไบเบิลโซโล่เลยค่ะ
Okay. <clears throat> If Bible is reading this, please know that you deserve all the love and support from everyone. Your existence, your existence really means uh, to all the fans and makes my life happier. Thank you for your brightest smile. Because of those smiles, I keep falling in love with you over and over again. Thank you for all the hard work. I really appreciate it a lot. Bible best boy.
คุณครูไบเบิลค่ะจากภาษาอังกฤษทั้งหมดนี้สรุปเป็นภาษาไทยคร่าวๆสั้นๆทีนิดนึง
ครับผม ได้ครับผมเขาแค่บอกว่าขอบคุณ
อืม
อ่าเพราะว่าการที่เราอ่าเป็นอยู่เนี่ยมัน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 มีความหมายมากสำหรับแฟนๆ
อืม อื
แล้ว
ม
อ่าทำให้ชีวิตเขาอ่ามีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับอ่าความยิ้มที่ที่สว่างอ่าแจ่มใสอะไรประมาณอ่าอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อ่าเพราะว่าความยิ้มอ่าเพราะรอยยิ้มของเราทำให้เขาตกหลุมรักเราอ่าซ้ำๆ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณสำหรับที่อ่าขอบคุณที่เราทำงานหนักแล้วก็เขา appreciate ทุกอย่างครับผม
อืมโอเคขอขอบคุณคุณโมจิค่ะอ่ะและอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามที่หกจากคุณเหลียงอู้ชื่อบอกเลยเป็น inter fan นะคะโซโล่เลยค่ะ
ครับผม Hello, I'm Liang, a Chinese fan. I started to follow you because of the T V series. I was surprised when I know that you were the first time being an actor. You performed well in the series, and that makes me feel that I was a part of the T V series. I remember you said that you don't deserve our love in the concert, but I want to tell you that you are worth our love and that we will give you more more love to you. As a fan, I will follow you in the future and forever. Hope one day to see you in Thailand. Thank you.
ภาษาไทยคร่าวๆค่ะ
ครับผมก็เขาติดตามเราจากซีรีส์นะครับแล้วเขาทำให้ขอบคุณเอ่อเขาบอกว่าการอ่าเขาเซอร์ไพรส์มากที่ที่รู้ว่าซีรีส์นี้เป็นเรื่องแรกของผมแล้วก็เขาทำเขาบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนอ่าหนึ่งในซีรีส์เหมือนกัน
ค่ะ
like I feel like a part of it
อืม
ครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าผมเคยพูดว่าอ่าผมไม่สมควรที่จะได้รับความรักและ support
อืม
จากแฟนคลับเยอะขนาดนี้แต่เขาก็บอกว่าไม่อ่าจริงๆผมสมควร ก็ขอบคุณมากครับผมแล้วก็เขาบอกเขาจะให้ความรักให้มากขึ้นเราจะติดตามเราในอนาคตแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในประเทศไทยครับผม
อืม โอ้โหขอตบมือให้คุณเหลียงอีกรอบนึงค่ะเผื่อคุณเหลียงดูอยู่นะคะอ่ะคำถามที่เจ็ดจากทางบ้านนะคะจากคุณแม่น้องบิ๊บค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ
<laughs> อ๋ออยากบอกว่าเบิ้ลเป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญให้พี่อยากใช้ชีวิตอยู่ต่อ บนโลกใบนี้ โอ้
อ่ะงั้นบอกเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังท้อแท้เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าน้องไบเบิลเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเขาได้น้องไบเบิลอยากจะพูดอะไรกับคนเหล่านั้น ที่เขาเห็นน้องไบเบิลปั๊บเขาฮึดสู้ได้เลย
ก็มัน <laughs> มันโดนใจมากเลยคือ
เคยคิดไหมคะว่าวันวันนี้จะเป็นวันที่เราสามารถต่อลมหายใจและเป็นพลังใจให้กับใครหลายคนได้
ไม่เคยคิดเลยผม
แล้วพอวันนี้เป็นจริงอยากบอกอะไรกับเขา
ก็อยากบอกว่าแบบ I I'm very very thankful that you you know you view me like that. I just want you to know that there's you know so much more to life and uh, you know I'm I'm glad that you would for whatever reason and like you know even if it's because of me that you want to stay on this world, but you know to keep on fighting and you know ว่าแบบทุกวันมันคือมันคือของขวัญ please you know keep on going <laughs> สู้ๆครับผม
ตบมือเป็นกำลังใจให้น้องไบเบิลด้วยค่ะ อยู่เป็นกำลังใจและเป็นดาวที่สดใสให้กับแฟนคลับไปนานๆนะคะอ่ะคำถามที่แปดนะคะเป็นจากคุณมนรักไบเบิลเออเอาสิ
ครับผม
<laughs> ภาษาอังกฤษโซโล่เลยค่ะ
I'd like to know what is your next goals in life, and I just wanted to let you know my love always can take you anywhere you choose to go. อ่าเขาอยากรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไรต่อไปแล้วบอกว่าความรักของเขาสามารถพาเราไปที่ไหนก็ได้ อ่าผม อ่า my next goal in life I I think I just I want to continue to grow as a as a person and as an actor, and I just want to take every opportunity and, and do my best. And as for where I want to go, I I think I want to explore the world. I want to travel.
อืมอยากท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อยากท่องเที่ยวครับผม
อ่ะโอเคขอขอบคุณคุณมนรักไบเบิลนะคะและคำถามที่เก้าจากคุณ Essential P ค่ะ
รอยยิ้มของไบเบิลทำให้ ชีวิตของพี่ผ่านความลำบากมาได้ไบเบิลคือ heal healing ใจพี่ได้จริงๆนะฮะ always keep the faith ขอบคุณมากนะ
พี่ชอบวลีคำว่า always keep the faith
always keep the faith.
ขยายความคำนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
The faith ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอ่อผมจะจะจะแปลถูกไหมครับแต่ว่า
ศรัทธาป่ะ อืม
ถ้าบอกว่า ก็คือบอกว่าเชื่อ คิดแบบคิดความเชื่อว่าแบบมันจะมันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะอะไรเงี้ย
อืม
everything will be okay ครับผม
อืม ก็คือเขาเขาเชื่อว่ารอยยิ้มของน้องไบเบิลสามารถฮีลใจใครได้หลายคนอีกแน่ๆอ่ะยิ้มโชว์หนึ่งค่ะ
แล้วก็
อ่ะโอเค ขอขอบคุณคุณ Essential P มากค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ จากคุณ B Somebody เวียดนามอ่ะแฟนอินเตอร์อีกแล้ว
ครับผม Dear my be someone, eat well, work hard, love truly, travel often. Let's do whatever you feel is right to do. Don't be afraid, don't hesitate, we got your back. ครับผมก็เขาบอกให้ให้กินกินเยอะๆนะ <laughs> ทำงานหนักครับผมแล้วก็ถ้าเกิดจะรักก็คือบอกว่ารักอย่างจริงจังอ่าบอกให้ไปเที่ยวบ่อยๆแล้วก็ทำสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่บอกว่าอ่าถูกต้อง like do the right thing that you feel is the right thing to do อ่าแล้วก็ don't be afraid แบบอย่ากลัวอ่า don't hesitate hesitate อ่าภาษาภาษาไทย
Hesitate
hesitate อ่าอย่าลังเลครับผมครับผมแล้วก็
อย่าลังเล
we got your back คืออ่าเขาเขาจะคอย support เขาจะคอยอันนี้
อ่ะโอเค ขอขอบคุณทั้ง สิบ คำถามจากทางบ้านนะคะ